สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง กระทรวงพาณิชย์ดูแลค่าครองชีพติดตามราคาสินค้าอย่างใกล้ชิดออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนผ่านโครงการลดราคาสินค้าจำเป็นโดยนายพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าสั่งการให้กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเฝ้าระวังการปรับขึ้นราคาสินค้าและป้องกันการฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภค ข้อมูลจากกรมการค้าภายในณปัจจุบัน ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่าราคาสินค้าหลายรายการยังคงทรงตัวโดยเฉพาะไข่ไก่ที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นจากสภาพอากาศทำให้ราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอยู่ที่ สามบาทยี่สิบ สตางค์ต่อฟองและไข่ไก่เบอร์สามราคาปลีกปรับลดลงเล็กน้อย สำหรับเนื้อสัตว์ยังคงมีปริมาณเพียงพอราคาไก่มีชีวิตหน้าฟาร์มอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมขณะที่ชิ้นส่วนไก่เช่นน่องติดสะโพกราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดแปดหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมและเนื้ออกติดหนังอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมปรับลดลงเล็กน้อยจากเดือนก่อนหน้า ราคาสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมคาดว่าจะทรงตัวต่อไปคาดว่าปริมาณสุกรในตลาดจะเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังในส่วนของราคาผักสดราคาส่วนใหญ่ยังทรงตัวที่ราคาลดลงได้แก่ผักคะน้ากะหล่ำปีผักกาดขาวถั่วฝักยาวและมะละกอดิบที่มีการปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยได้แก่ผักชีและกระชายเนื่องจากผลผลิตอยู่ในช่วงปลายรุ่นของผลผลิต นายพิชัยระบุว่ากระทรวงพาณิชย์ดำเนินมาตรการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนผ่านโครงการต่างๆเช่นโครงการชูใจวัยเก๋า หกสิบ บวกจัดขึ้นระหว่าง สามสิบ มกราคมถึง สามสิบ เมษายน หกแปด มอบส่วนลดพิเศษให้ผู้สูงอายุซื้อสินค้าในราคาประหยัดลดค่าครองชีพรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถึง สามหมื่น ล้านบาทโครงการ Back to School สองพันยี่สิบห้า เตรียมพร้อมสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเงินหมื่นเฟสสาม สามารถใช้สิทธิ์ซื้ออุปกรณ์การเรียนเครื่องแต่งกายและสินค้าไอทีในราคาพิเศษรถโมบายธงฟ้าและงานธงฟ้าทั่วประเทศจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกทุกวันครอบคลุม ห้าสิบ จุดในกรุงเทพและขยายไปยังต่างจังหวัดเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงสินค้าราคาประหยัดได้สะดวกขึ้น กระทรวงพาณิชย์ยังคงคุมเข้มการตรวจสอบราคาสินค้าอุปโภคบริโภคหากพบการฉวยโอกาสขึ้นราคากักตุนหรือปฏิเสธการขายจะมีโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ